ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้จากสถาบันมาตรฐานอังกฤษ BSI Climate Action Change in Management System หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระบบการจัดการสำหรับมาตรฐาน ISO เรามาดูนิยามคำว่า Climate Change ของ ISO กัน เพื่อต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน เพราะคำว่า Climate Change ถูกนำมาพูดคุยกันมากและมีหลากหลายมิติ คำนิยามของคำว่า Climate จาก ISO 14091 จะกล่าวถึง ระดับความร้อน ปริมาณน้ำฝน ระดับน้ำทะเล และปริมาณฝุ่น ซึ่งรวมอยู่ในขอบข่ายนี้ทั้งสิ้น คำว่า Climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ และรูปแบบของสภาพอากาศในระยะยาว การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ แต่ตั้งแต่ปี 1800 การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์โดยส่วนใหญ่ สาเหตุหลักมาจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซ ซึ่งก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก การเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีลักษณะเหมือนผ้าห่มคลุมโลกไว้ ความร้อนจากดวงอาทิตย์จึงไม่ระบายออก และทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ก๊าซเรือนกระจกที่เป็นตัวการของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้แก่ คาร์บอนไดออกไซด์และมีเทน ก๊าซเหล่านี้เกิดจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อขับเคลื่อนรถยนต์ การเตรียมที่ดินและแผ้วถางป่า ก็ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เช่นกัน ส่วนหลุมฝังกลบขยะนั้นเป็นแหล่งก๊าซมีเทนขนาดใหญ่ ภาคพลังงาน อุตสาหกรรม การขนส่ง อาคารการเกษตร และการใช้ที่ดิน ก็เป็นตัวการหลักส่วนหนึ่งในการปล่อยก๊าซ โดย UN ได้อธิบายไว้ที่หน้าเว็บไซต์อย่างอ่านเข้าใจได้ง่าย ซึ่งสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ thailand.un.org/th ก๊าซเรือนกระจกมีระดับความเข้มข้นสูงสุดในรอบ 2 ล้านปี การปล่อยก๊าซยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้อุณหภูมิของโลกตอนนี้ ร้อนกว่าช่วงปลายยุค 1800 ถึง 1.1 องศาเซลเซียสของทศวรรษที่ผ่านมา คือช่วงปี 2011 ถึง 2020 เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยบันทึกไว้ หลายคนอาจคิดว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หมายถึงอุณหภูมิที่สูงขึ้นเท่านั้น แต่อุณหภูมิที่สูงขึ้น นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของผลกระทบที่ตามมา เนื่องจากทุกสรรพสิ่งบนโลกนั้น เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ การเปลี่ยนแปลงในด้านใดด้านหนึ่ง จึงส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านอื่น ๆ ทั้งหมดด้วย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อโลก มีผลกระทบทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น เกิดภัยแล้ง น้ำท่วม ไฟป่า พายุรุนแรงมากขึ้น น้ำทะเลร้อนและสูงขึ้น สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ อาหารขาดแคลน ปัญหาสุขภาพ ความยากจนและการพลัดถิ่น ที่มีสาเหตุมาจากการผลิตสินค้าและอาหาร การใช้พลังงาน การตัดไม้ทำลายป่า และการคมนาคมขนส่ง เรามาดูโครงสร้างของมาตรฐาน ISO ในการนำเรื่องของ Climate change มาร่วมพิจารณา โดยเริ่มจากการรื้อฟื้นความทรงจำกับโครงสร้างของมาตรฐาน ISO ในส่วนระบบการจัดการได้แก่ จากภาพโครงสร้างของ ISO 9001 ISO 14001 และ ISO 45001 ได้ถูกออกแบบกระบวนการตามความเสี่ยงดังนี้ เริ่มจากการทำความเข้าใจในบริบทขององค์กร เข้าใจความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อนำมากำหนดขอบข่ายของระบบและนโยบาย วางแผนสำหรับจัดการกับความเสี่ยงและโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้น นำไปปฏิบัติ ทำรงรักษา และปรับปรุงระบบการบริหารคุณภาพอย่างต่อเนื่อง กำหนดวัตถุประสงค์และการวางแผนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ และสุดท้าย การวางแผนสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้น จะเห็นได้ว่า หากมีการนำประเด็นด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เข้าสู่การพิจารณาในข้อที่ 4.1 และ 4.2 ก็จะส่งผลต่อการออกแบบ นำระบบไปปฏิบัติ ทำรงรักษา และประสิทธิผลของระบบการบริหารจัดการนั้นๆ เมื่อเพิ่มประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้ เข้าสู่ระบบการบริหารจัดการ ผลที่เกิดขึ้นอาจหมายถึง การมีโครงการ เป้าหมาย วิธีปฏิบัติงาน วิธีจัดการใหม่ๆ การปรับปรุงระบบ การปรับปรุงกระบวนการ หลังจากที่ได้มีการพิจารณา ประเด็นภายนอกและภายในที่เกี่ยวข้อง กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้นๆ ไม่ใช่เพียงแต่มาตรฐานที่ท่านคุ้นชินเท่านั้น แต่ยังมีมากกว่า 30 มาตรฐาน ที่ได้รับการปรับปรุงในเรื่องเดียวกันนี้พร้อมๆกันเช่น ISO 14298 มาตรฐานเกี่ยวกับกราฟิกเทคโนโลยี ISO 23001 มาตรฐานการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ และ ISO 22000 มาตรฐานระบบการจัดการความปลอดภัยของอาหาร อีกประเด็นหนึ่งคือ ประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ อาจส่งผลต่อระบบการจัดการไม่เหมือนกัน เนื่องจากวัตถุประสงค์ของมาตรฐานที่ไม่เหมือนกันทำให้มีมุมมองที่แตกต่างกัน และอาจต่างกันอย่างยิ่ง เช่น ระหว่าง ISO 9001 กับ ISO 14001 แม้ว่าจะเป็นองค์กรเดียวกันที่ทำทั้งสองระบบก็ตาม จากข้อกำหนดในมาตรฐาน ISO 9001 จะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำให้ผลิตภัณฑ์ บริการ มีคุณภาพสม่ำเสมอและเป็นไปตามข้อกำหนด กฎหมาย และข้อกำหนดลูกค้า ส่วนมาตรฐาน ISO 14001 มุ่งในเรื่องการจัดการสมรรถนะด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะแตกต่างจากมาตรฐาน ISO 9001 โดยสิ้นเชิง ในมุมของแต่ละมาตรฐานมีเจตนารมณ์ที่แตกต่างกันไป จึงส่งผลต่อการพิจารณาประเด็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ไม่เหมือนกัน และไม่เท่ากันในแต่ละประเด็นด้วย